สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมวันนี้ทีมงานธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์พี่น้อง มีไดโวครับผมยี่สิบสี่กับสี่สิบแปดมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง ครับ นี่แผง mono half cell พี่น้องห้าร้อยห้าสิบวัตต์ครับผมกระจกสองด้านงามๆพี่น้อง ร่วมโครงสร้างได้พี่น้องเด้อร่วมโครงสร้างครับผม ได้แผงได้โครงสร้างได้ไดโวครับผม ยี่สิบสี่ ว่าจะเป็นสี่สิบแปดนะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นที่เจ็ดพันสามร้อยครับผม ครับน้ำพุ่งๆพี่น้อง อากาศครึมๆเด้อพี่น้องเด้อครับเบิ่งอากาศครับผมนี่ ถือว่าแผงก็โอเคครับผม วนมาดีมาแห้งครับผมน้ำพุ่งๆเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหลังพี่น้องข้างหลังแผงครับผม งามๆพี่น้องเซลล์งามๆครับผม ห้าร้อยห้าสิบวัตต์กระจกสองด้านครับผม นี่ครับ ต่อตรงธรรมดาพี่น้องเนาะนี่ปลั๊กตัวผู้ตัวเมียครับผมเสียบเข้าไปเลยครับพี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้องนี่ ชุดไดโวยี่สิบสี่ โวลต์กับสี่สิบแปดโวลต์นะพี่น้องนะพี่น้องสนใจชุดใดก็โทรติดต่อสอบถามครับผม เริ่มต้นที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทครับผม ได้แผงได้โครงสร้างครับผมได้ไดโวเนาะพี่น้องเนาะ สายไฟก็สิประมาณสิบเมตรพี่น้อง สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สองครับผมธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์ครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมสวัสดีครับ